สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดน้าแตถึงจุดจบแล้วล่าสุดธุรกิจเจ๊งไม่มีเงินแล้วจากกรณีน้องชมพู่อายุ 3 ปีสูญหายจากบ้านพักอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคม 2563 จนไปพบกลางป่าบนเขาภูเหล็กไฟห่างจากบ้าน 5 กิโลเมตรขณะที่ตำรวจกำลังเร่งหาหลักฐานโดยมีตัวละครโผล่เพิ่มขึ้นมาทุกวันแต่อย่างไรก็คงต้องรอทางตำรวจสรุปคดีออกมาอีกครั้งนั่นเองครับล่าสุดนรินทร์หรือน้าแตได้ออกมาเปิดใจหลังมีกระแสข่าวน้องชมพู่ออกมาว่าตนเองนั้นเป็นคนทำให้ธุรกิจหนูของน้าแตนั้นย่ำแย่ขายไม่ได้และเจ๊งจนตอนนี้ครอบครัวแย่แล้วขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ